สวัสดีครับผมสวัสดีกันในวันศุกร์ที่หนึ่งมกราคมปีหกสี่นะครับวันนี้วันปีใหม่นะครับมาจับดวงดาวกันเลยนะครับสี่ดวงดาวเช่นเคยเรียกที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะนะครับอยู่ในภพโชคลาภนะครับในวันที่หนึ่งมกรานี้นะครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามานะครับเป็นดวงดาวแห่ง แห่งความเป็นผู้นำก็คือดาวอาทิตย์นะครับก็คือเลขหนึ่งนะครับ ดาวแห่งชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวแห่งมันสมองดาวแห่งครูบาอาจารย์ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวแห่ง สติดาวแห่งศิลปศิลปงศิลปะของที่สวยงามๆอ่าแล้วก็เดียวดาวแห่งการเงินนะครับตามต่อควบคู่กันมาคือดาวเสาร์นะครับนะครับจับสองตัวหรือสามตัวสุดแต่ท่านจะถนัดนะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับไลน์ส่วนตัวนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับช่องทางแรกที่เข้ามานะครับ อ่านะครับอีกช่องทางหนึ่งใต้คลิปนี้นะครับ นะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวันมีการจับคู่ให้เรียบร้อยแถมยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมนะครับผมอ่านะครับผมก็วันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขในวัน ในวันที่หนึ่งมกราคมในปีหกสี่นี้นะครับผม ขออะไรที่มันแย่ๆมาขอให้มันผ่านพ้นไปก็แล้วนับตั้งแต่บัดนี้ขอให้เจอเจอในสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆคนนะครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม